สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วพี่น้อง เจอกันในครัวเลยครับมื้อนี้
มื้อนี้ มื้อนี้มาอยู่บ้านแม่เด้อค่ะมาเฮ็ดกับข้าวกินช่วงเที่ยงเนาะค่ะพี่น้องได้เฮ็ดมากะได้เฮ็ดตับเต่ากับดอกกระเจียวจ้ะ
แกงเห็ดตับเต่าใส่ดอกกระเจียวเด้อพี่น้อง
ไปหามาเมื่อเช้าพี่น้องนี่ค่ะ
อันนี้ต้มใบยะนางบ่
ปลูกใบยะนางจ้ะ
เขียว
ไปเลยเครื่องแกง หอมแดงกระเทียม กับพริกค่ะพี่น้อง น้ำปลาแดกค่ะ ขาดบ่ได้พี่น้องแกงเห็ด นี่พี่น้อง เห็ดตับเต่าค่ะ
เห็ด เห็ดเท่าก็ได้ส่ำนี้แหละพี่น้องนี่
จ้า
มื้อเช้านี่ครับดอกกระเจียว
ดอกกระเจียวจ้ะพี่น้อง
ถ้าบ่ว่าฟ้าวนี่ได้หลายกว่านี้เด้อครับฟ้าวมาบ้าน
<laughs> ฝากมาบานไปโมงแล้วเนาะ
มันสายนะวันวัดฟ้าวดอกฟ้าวว่ามันสาย <laughs> มันสี่โมงกว่าเนาะ
หิวข้าวหิวน้ำ
มันหิวข้าว บัดนี้เด้อพี่น้องมื้อไปหาซับดอกกระเจียวอีก เห็ดตับเต่ากำลังพอแกงเด้อพี่น้อง กำลังกรุบๆเลยครับ
แกงใส่ดอกกระเจียวด้วยพี่น้อง
มันก็ได้หลายอยู่เด้เนาะ เพราะเห็ดตับเต่าเขาดอกใหญ่พี่น้องดอกหนา
หลาย
กรุบๆกรอบๆ
แกงง่ายๆบ่ยากพี่น้อง
แกงบ่ยากให้แต่มีวัตถุดิบ
จ้าให้มีวัตถุดิบ อาหารบ้านเฮาอาหารลาวๆเนาะ ลูกโดดไปเลย
ใส่เลยบ่ดอกกระเจียวใส่ทีหลัง
จักหน่อยก่อน
ใส่อีกผักติ๋วใส่เบิดละ
ผักติ๋ว ย่านส้มไหม
ติ
ใส่จักหน่อยก็ได้ ผักติ๋วก็ หาอยู่ป่าเราก็เจียวเห็ดพี่น้องครบเครื่องค่ะ
มีแต่ของป่าอันนี้ของบ้าน
นี่ มันอยู่สวนสวนแม่ค่ะพี่น้อง
นี่เรียกอิหยังกันนี่ โอ้ต้มไข่พี่น้อง ต้มพะโล้
อืม
แกงเห็ดนี่บ่บ่โดนเด้อพี่น้องสุกไวครับ
หน่อยจักหน่อยก็ใส่ดอก
แล้วก็สิมี ก้อยหอยนำเด้อพี่น้องนี่ หอยเชอรี่เขามาขายให้ ก้อยเลยบ่
เดี๋ยวก็ก้อยแกงเห็ดแล้วก่อนค่ะ จักหน่อย
เห็ดตับเต่าเวลาแกงแล้วสิออกแดงๆเด้อพี่น้อง
นี่ไปหาหมด หมดก่อนกะใส่ตู้เย็นไว้พี่น้อง
ยังสดๆอยู่เนาะ
จ้ะเอาไว้ ลวกแจ่วกับป่น ใส่ไปเลยค่ะพี่น้องว่าบางท่านเพิ่นว่าบ่เคย บ่เคยกินแกงดอกกระเจียวเพิ่นว่าลองเบิ่งเด้อค่ะ <laughs> แซ่บอยู่ ของป่า ผงนัวจ้ะ น้ำปลาบ่ต้องใส่เด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าใส่น้ำปลาแดกแล้วจ้ะ ซีมเบิ่งก่อนค่ะคันจางเดี๋ยวค่อยใส่ ไข่ตูจ้ะพี่น้อง ไปเลยใบแมงลัก เห็ดน้อยๆเราก็ต้องหาแนวใส่หลายๆสิล่ะพี่น้อง ดอกกระเจียว หอมคักหอมดอกกระเจียว ก้อยหอยด้วยจ้าพี่น้อง ใส่พริกผงค่ะ ข้าวคั่วจ้ะ ปลาแดกจ้ะ สุดท้ายสะระแหน่ด้วยค่ะสะระแหน่ใส่สุดท้ายเลยจ้ะ ดูสะระแหน่ เรียบร้อยค่ะ
ก้อยหอยเฮาพี่น้อง
เตรียมกินค่ะ มาเด้อกินก้อยหอยนำกันค่ะกับแกงเห็ดใส่ดอกกระเจียวเนาะจ้าพี่น้อง ปลาแดก
อุ๊ยนั่งถ่ายอย่างนี้
ทากิน
สวัสดีครับ
แหมโอ้ยแขกบ่ได้รับเชิญตัวนี้แม่
น้องน้ำทา
โมเอง หึ โมซิบาย
อืม
ปิดแซ่บบ่ปีน
หัวเขียว
แซ่บบ่
เป็นหยัง
ข้านไว้ดิ
แซ่บบ่
หัน หัวหมูลงสิตัว
มาเด้อพี่น้องกินน้ำกันครับมื้อนี้
ก้อยหอย
ก้อยบักหอยแซ่บแห้งแซ่บทั้งแซ่บทั้งเผ็ด
แซ่บบ่น้ำ แซ่บบ่น้ำแซ่บครับ
ดอกกระเจียวกับหอมหอม
หอมดอกกระเจียวอ่ะ
อร่อยมากินเลย
ดอกกระเจียวหอมเฮ็ดไหม
มีน้ำเย็นบ่น้ำ
ไม่
ฮะ
บ่
คือบ่แซ่บอะเนี่ย
ต้มปลาติ
เขาว่ามันแซ่บเห็ดตับเต่า
ปลาอยู่ไหนนะ
แซ่บ
ปลาอยู่นี่นะ
เนาะ
นี่ตะนะ
ไปดอกกระเจียวไหม
น้ำขุ่นเบิดเลย
พี่น้องเอ้ยแนวแซ่บ
หอมดอกกระเจียว
กรุงเทพบ่มีแบบนี้นะครับมีแต่ซื้อ
ๆโอเคมันจะปิดสาบ่ครับ
แม่
แซ่บเขาว่าดีพี่น้อง
หอมดอกกระเจียว
หอมดอกกระเจียวไม่แซ่บ
แซ่บสมคำลำลือเลย
หอมละมุน
แม่แม่จะหยด
กินดอกกระเจียวแกงใส่เห็ดแซ่บแซ่บ
เออกินไปก่อนหิวบอดีอันนี้มันกินข้าววังหนึ่งเอง
เออตักดอกกระเจียวมาอีกเบิ้ง
มันเนี่ย
อุ้ย
กล้วยลายปูด
ปินปิน
เห็ดไหมมันแซ่บ ออกใหม่ๆ มาแล้วว่านั่นจ้ะ แม่นี่ก็มาเนาะเนาะ
ตื่นนะ
ใครเกิดกับผู้ใดหรอก
อะไรก็เป็นนางกินอย่างก็เพิ่นนี่เองพี่ได้ถือ
อยู่ไหน
อ่า
กินอะไรอย่างก็มา
เฮ็ดคือแซ่บเลย เฮ็ดแม่มันแซ่บเนาะ ตับเต่าคือแซ่บ น้อยบ่ ดอกกระเจียวหอมดี
ทั้งเผ็ดทั้งหวาน
มันแซ่บ
เผ็ดผักเพี้ยว
โอ้เอิญจะขาวเนี่ยเป็นหยัง
บอกแล้ว มันคือเขา
ดอกกระเจียวเด้อจ้ะแซ่บคักอ้าว
กินเห็ดตับเต่ากัน
แซ่บบ่ แซ่บบ่
เขาว่าให้กินห่อน กินร้อนช้อนกลาง อันนี้กินห่อนอีหลีเดียดห่อน
พอเลย
กลางกลางอย่างนี้
ฝนสิตกบ่อบอ้าว
พวกให้เขาเลย
มันเอาเนาะ เอาเฮ็ดบ่
เอาเฮ็ด
เอาเฮ็ดสิออกอีหลีคัดพ้นแห้งมาเทื่อนึงนี่ออกเลย
เอาเยอะแยะ
เอาเปรี้ยวกับมะละ
มันยำข้างในมันหลวม
อืม
เป็นยา
ดัง
เผ็ดยอดอันนี้วะ
ผักแพรว
อิ่มแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้
ไปครับ
เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่า